ฮ่าฮ่า
สวย ตู้วะไอ้เหี้ยเจหลบทันนี่เจแบกจัดเจแบกมากอาร์ต
แทะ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  ก๊อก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 
กอกก๊อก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 
ผมไป
โอ้ย สวยเด้อ
ไอ้เหี้ยไม่ถึงเอ้าติด
โอ้ยจะไม่แรงสัตว์
ไปกูติด
เต้ติดแพ้อะไรเฮีย
เฮ้ยไม่โดนไอ้เหี้ย
ผมอุ้ยไม่โดน
สวย
แม่กูโดนจับ
มานี่ไปน้องเอาคุณได้ใครเนี่ย
โอ้ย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 ตา
เอ อยังไม่ถ่ายไปเลย
มึงกระเด็นออกมามึงไงซ่า
จบละเล่นบน กูไม่บอก จบละแพ้ละไอ้เหี้ยนี่เล็กกูด้วยตีนด้วยสัตว์
ตีกูทั้งวัน
ไอ้เหี้ยกูอยู่กับบอดโดนเนี่ย มันเหมือนบอดเลยสัตว์เหี้ยกูโดนบอดสปาเกตตี้เล่นแล้วอ่ะไอ้เหี้ยอย่างคือถ้ามึงไม่ทำเหี้ยอะไรมึงไปดึงคีปเถอะไอ้เหี้ยแล้วแม่งเล่นเป็นอย่างเงี้ยแล้วกูไม่หนุกเลย
พี่เจไม่ไหวแล้วคุณต้องอดทนหน่อยเจ
ไทยอดทน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สโลเมเน่คอมาน
เด็ดเก้ฟาร์มกูฟาร์มป่าบนก็ไม่ได้กูฟาร์มป่ากลางก็ไม่ได้
โอ้ชิต เอ้คูสแลน ไอพี่ใครออกเอิร์ดเลยเอ้คูสแลน
โอ้ยแอกอยู่ล่างแต่นี่อยู่กลาง
โอ้ชิต ตามไปดิมันจะโดดมามันจะโดดมาเว้ย <gasps> โอ้
คอมเต้โอ้ย
เฮ้ยเฮียไปโดน แพ้ได้เฮีย
กูแตกไรเต้เจอกัน
ไปต้าโอ้ solo queue
อุ้ย solo queue
เนี่ยนี่ไง เกมมันเริ่มพลิกละ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้ว
กูจะไปกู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 ไปบริษัท
ย
<gasps> ช่วยด้วย ไม่สนเฮีย
อุ้ย
เหี้ยเกือบตาย
กราบโยกไอ้สัตว์เย็ดแม่โอ้ย
ไอ้บอมแบบเมลเอ้คูสแล ม
เต้หนีเลยเต้มาละ ตึมฟิเชอร์ตึม
เพื่อไว้สวย เอาวะเอาวะเอาวะเฮียเกม
ออกมา
ผมจากคารี
พลิกละ
ไม่ได้ดิออกมาไม่ได้มาเริ่มแล้วเจมาเริ่มแล้วมาเริ่มแล้ว
ผมจากอะไร มาละใจเยี่ยใจกูมาเลย
เกมนี้มาเริ่มมาแล้วใจชื้นแล้วอย่างนี้ใจชื้นแล้วนะ
8 วิ8 วิ8 วิเข้าป่าเข้าป่าเลยตรง
แบบนี้แบบนี้แบบนี้สวยสวยสวยเจสวยสวยสวย
เอา
เอาเว้ยนี่
เอาไม่มีใจนะ ยังมีใจนะ
มันแผนเว้ยจริงปะ
มันเราเยี่ยต้าไม่ลงเว้ยจริงว่าแผนอันนี้คือแผนทั้งหมดคือแผนหมดเลยนะทำให้มันเกิดแล้วไอ้ต้ามาคิวรอบสุดท้ายอะ
กูรู้เลย
เหี้ยป้อมแม่ไม่ทำป้อมดูเลย
จริงเว้ย
แผนนี้กูไม่ได้เป็นคนคิดตั้งไหนทิกกี้เป็นคนคิดเย็ดแม่ พูดแบบกูอยากแพ้เลนมากเลยปัด
กูสวยตัวระเบิดพลิกไม่ได้ ไอ้คูสแลน
ว้ายโคตรจะล่ำอุ้ย
โอ้ดับเบิลงู
โอ้โหดึงแล้ววะ
ท่าหนึ่งมันไว้ท่าหนึ่งขังมันไว้ไว้ขังมันไว้
ที่นี่กดมั่วไปแล้ว
สวย
เฮียมัมติดมั่วนะเฮียมัมติดมั่วนะเจมัมติดมั่วเจ
เฮ้ยมัน ข้อ
แอกอาโค
ไอ้ใบไม่เสียกูไอ้สัตว์
เอ้พ่อมึงตายไปได้เฮีย เฮ้ยแพ้แล้ว ช่วยกูด้วย
อุ้ยคม
ไม่ไหวไว้แผน
ตาย
อุ้ยเชี่ยแผน
ไว้แผนไว้
ควาย
ไปต่อยไปต่อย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 
ไว้ต่อยมันต่อยมัน
ควาย
สวย
ไอ้มันเขียว จบละ เฮ้ยไม่เอาว่ะ
โอ้ยป้อมน้ำเอาให้ ป้อมน้ำเอาให้ซะ
อย่างนี้เอา ให้จริง
หอยหอยหอยให้กูไปด้วย
อ่าจะตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยหน่อยเว้ยเกมมันแล้วเว้ยน
เอาดิเอาดิ
ภัสหน่อยเว้ยนภัสเลนมึงแม่งสุดยอดเลยว่ะเพื่อนเลนมึงสุดยอดจัดอะ
เว้ยเว้ยระบาดด้วย เอาดิเอาด
เกมเล่นบนแม่งสุดยอดเลยวะ
ิ
อ๋อเข้าป่าด้วยกันวะ
สองคนนั้นเล่นบนโคตรรักกันเลยว่ะเฮียโอ้โหกูแตกเลยเต้เพื่อน love มึงดูเลนล่างดิ้
โอ ไอ้เหี้ยมาโยนต้าไอ้ที่
นู่นเลนเนี่ยคนโยนอยู่นี่นี่คนโยนนี่ <laughs> คนโยนอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย
ช่วยกันฟาร์มไอ้ แบ็คกูมีวะไบเอ้ยไบเฮ้ยไบมันสับไบน้อง
โอ้โห
มึง
มึงกูทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
จะเข้าไปทำเหี้ยอะไรล่ะมึง
ไม่สับจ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 บ
คอมไบ ใช่ไบโคตรแบก
ไม่กูดูกูดิ โอ้ยควายยึดแม่โอ้ยเด็กเหี้ยช่วยกูด้วยเต้
กูตายอยู่ไบใจเย็น
เอ้ย
ที่ไปโคตรโยน
โยนพ่อมึงกันสามล่างไอ้เหี้ย
มันทำอย่างนี้ได้ยังไงวะ
โอ้ยเหี้ยมึงดูไอ้สองตัวเหี้ยนั่นน่ะ
ช่วยกันฟาร์มไปเลยนะไอ้ผมหิวกูหิว เอ้าหูไปโดน
เต้
เต้ฮกเต้ฮกเต้ฮก ขอ
โอ้ยเกือบไปเลย
โอ้ยมันตันกูโดนสับใหญ่
เออ
โอ้ยเหี้ย
คลิปเนี่ยเราก็รีเฟรชเชอร์ไปเลย
ตาตีมัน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 บึม บึมบึมกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูต้องกด skill หนึ่งให้ใครกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูกด
solo queue
skill หนึ่งให้ใครกูจัดการให้ไปต้า
ให้กู เออไปอยู่ไหนกู
แต่กูจัดการให้ไปต้าแต่กูยืนติดมึงเลยนี่มึงดูดิอื้อ
โอ้ยเหี้ยตีโคตรเร็วโคตรแรงยังไงเหี้ยอะไรเลือดวะเหี้ยยังใส่เยอะเหี้ยหวนเลือดไ
ไอ้โฮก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  ตาเรากูตา
เฮ้ยตัวจริงตัวจริงต้าตัวจริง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  solo queue ไอ้สัตว์ โอ้โหต้ามีฮุกโอ้ยโอ้ย
ปพวกหน่อย
คุยเลยอ่ะเฮียอย่างตึงสะดุด คอนตันเหรอ
เออ
ยี่ไปโคตรโยนเฮีย
โยนพ่อไม่ได้เล่นเหี้ยอะไรเลยเกมนี้
ไม่จะมาใกล้กู สวย อุ้ยสัตว์ชิบหายละ กูยังตีมาพอดี
เออรอดได้ปะ
รอดได้ปะพ่อมึงไงไอ้เฮียฆ่ามันดิสัตว์ ไอ้ช่วยกูก่อนไอ้เฮีย
โอ้ไอ้เหี้ย
ทำไมแทงโก้มันเหลือหนึ่งวะ
ยาซื้อหมดเลยเหี้ยทุเรศไอ้จัด
ตอนนี้ของหมดตลาดนะครับต้องรอต้องรอหน่อยนะครับ
ไปแล้วครับโคสกี้กูไปแล้วครับโคสกี้กูไปแล้ว
โควสกี้
โคสกี้โควาสกี้โควาสกี้โควาสกี้ไปแล้วครับผมโควาสกี้ไปแล้ว
ไปจู
โควาสกี้
สู้
ไม่
สู
ไปจู
ไม
้
่
จังหวะนี้เขาเลี้ยงเข้ามาเขาเนมาแล้วส่งให้เปเป้ เฮ้ยเตะมาดิเฮีย
เฮียหรือไม่ซัด
ไปมาแล้ววะเฮีย
เฮ้ยเฮีย
ไม่มาแล้วมาแล้ว
เนมา
ส่งโคสกี้กลับมา ไม่ต้องเจอตัวลูกอีดอกนี่ด้วย
มึงก็กดเลนมันย้ำๆเลยไม่ใช่เหรอ
กดเฮียอะไรอันนี้ไม่ได้เรียกกดถ้ามันเวลสี่เท่ากูเนี่ยไม่เรียกกดมันเรียกเสมอ
มาดู มาดู มาดูมันส่งไอ้เฮีย
แถ มมึงดีนายบ่อยด้วย
พลทหารมาดิ
เออไอสัตว์มาส่งเจเนอเรลต้นไม้มาในเลือด1,100กูทำไงกับมันได้
เยี่ยมันเจอกำลังมิกกี้เหรอ
กูทำไงกับมันได้บ้างวะไอ้เหี้ย
ถ้ามันได้สัก50อะ60อย่างเงี้ย
กูว่าเกินอ่ะควรได้ทั้ง70อ่ะ
มันอึด
ไอ้เหี้ยมึงดูเลือดมัน
ถ้ามึงเก็บไปเลยป่ะเจ
เรื่องมันเยอะเกินนี่
1,100อ่ะไอ้สัตว์
กูเกับตาย3อุ้ยเกับตายเหลือ
โอ้
1ไอ้เหี้ยนี่แม่งเอา101บาโวเอ็กโคแม่งเดิน <laughs> มาตีป้อมเราไอ้สัตว์ยัดแม่งคุยไอ้สัตว์โคตร
อะไร
ไอ้เชี่ยเรื่อง 1,500แหละวะยัดแม่
เลวเลย
พันไม้ไม่ทัน
เฮ้ยไม่ได้เลยเดี๋ยวเหรอ
พีคิวเนี่ยไม้
ลองดูไหมลองดู
เฮ้ย
เออมาเรื่องดิ โอ้กูโดนตัน
เอาเรียบร้อยมาแล้ว
ออกมาหมดแล้ว
ตาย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 
มันก็ได้หมวกเหมือนกันนี่หว่า
โอ้
ไป
เฮ้ยนภัสมาตึงว่ะ
อีกาดิกูดิ อีกาดิ
โอ้ยนะพัดโคตรคุก
กูดิ
เดี๋ยวไปตายเดี๋ยวไปตาย
เอาเฮ้ยไป
โอ้ยัดแม่เอ้ยไอเด็กเหี้ย
ต่อเลยเอานัวเจ้าต่อ
เอาต่อมาล่ะโอ้ยตันยากชิบหาย
เอาต่อเวลา
<laughs> มึงอะต้องเอาไม่ใช่กูไอ้
ไอ้เหี้ย ไม่ได้ขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
เราต่อเวลาคืออะไรวะ
มึงต้องเอาไม่ใช่กูไอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยตันยากชิบหายสัตว์นิกยัดแม่
คีบไปดิ
เหี้ยไว้เดี๋ยวช่วย
แต่ก็คีบไปดิ
กูว่ามันน่าจะลงมาล่างแล้วระวังเลย
เนี่ย คือถ้ามันมึนๆน่ะมึงตัน
อุ้ยเฮียบิงด้วยสัสใจเย็น
เนี่ยตันโดนว่าล่ะไอ้เหี้ยแม่งมีหลบ
มึง
เพื่อนใจ
ด้วยสัตว์
ออกบิง
โคตรสวยเมื่อกี้
มึงออกบิงดิไหมมึงออกบิงดิ มึงรู้มึงตามกูโดนมึงออกบิงดิ
ไม่บิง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 
เมื่อกี้ไบวิ่งหลบ
เดี๋ยวก่อน
เนี่ย
เอาเหี้ยแล้วนะ
ไปอะไรวะมีหายตัวปะ
ตัวมึนๆเนี่ย
คิวไบฟรีคิวไบฟรีคิว
ไปดิไปนี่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 
มึง
นู่นก็ได้
นี่นี่
ไปฆ่า
นู่นก็ได้
นี่นี่
ตัวนั้นไปฆ่า
นู่นก็ได้นู่น
นี่นี่
ตัวนั้นอ่ะ
ก็ได้นู่นก็ได้ สวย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 ข้ามไป
ไหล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 ยาไหลยาไหลยาไหลยาชิวชิว
ฆ่าเลย
ไปโดน ไปโดนเฮ้ยโดนไทเลสโดนไทเลสถ้ามึงเอาเดกอนมามึงจะจบได้ในคอมโบเดียวเลย
สวย
อันนี้ไม่เถียงอันนี้จริง
ห้าวก็ดีแหละแต่มันต้องตันให้โดนนะ น่าจะตายอยู่ตันโดน
ตันเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยนี่มาเชี่ยนี่มาเอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิไปเอาดิเดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดิ
โอ้กูโดนเทคอีกแล้วไอ้
โอ้โห
บายบาย
เหี้ย
อะไรอ่ะ
จริงๆกูไม่ควรกลางเกมเนี้ยไอ้ถ้าเหี้ย
ไอเมตาออกเมตา
ถ้ากูเจอเหี้ยเนี้ย
ก็ได้ยินทีหลัง
เฮ้ยนี่ที่หลุดที่หลุดที่หลุดไปเอาดิ
ไป
เอาดิเอาดิไป
มาอยู่ใจเย็นดิใบไม่ใบพ่อไงไอ้เหี้ยเนี่ยกูโดนเทคอีกแล้วเนี่ย
เอาดิ
ใจเย็นมึงไม่ตายใจเย็นใจเย็นมึงไม่ตายเพื่อนใจเย็นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงก็ออกบิงดิไอ้สัตว์ มึงตัวเปิดอะเย็ดแม่ ไอ้เหี้ยตัวเปิดมึงจะไม่เอาเหี้ยอะไรเลยเห้รอ
เฮ ยใจเย็น
ไม่เอาพ่อไม่เอาแม่มึงบอกว่าไอ้เหี้ยบอกให้กูได้หาไอ้กะหรี่กูก็ได้หาให้มึงอยู่แม่ตาด้วยควาย จะเล่นไก่เหี้ยเจไม่น่าเบื่อนี่แหละแม่เหมือนจับเมาส์กูเล่นไหนเหี้ย
กูไม่มีโลก
รอ
กูร้อนเลยกูร้อนเลย
ไม่คุยแล้วหนาไม่รู้ไอ้เด็กเหี้ย
เอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นทุกคนใจเย็นไอ้ไบร์ทมาแล้วเพื่อนเห็นไหมไบร์ทน้อง
ไปหรอก
เอาดีเกมบีไปแล้วยังได้มีเกมบีไปแล้วก้าวเลย
เออโดนกูไปดิแม่งเหมือนเก่งอ่ะไอ้เหี้ยนี่เหมือนเก่งอ่ะไอ้เด็กเหี้ยเนี่ย
ไอ้ไบมันอิ่มเลยเลยเว้ยไบมันก็เก่งจริงเหรอ
อิ่มพ่ออิ่มแม่มันไอ้ควายไปไกลต้นตีนไอ้อิ่มไอ้เหี้ย
อิ่มอร่อย TMK อ่ะโอ้ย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 
ไปเล่นให้แม่มันดูไอ้สัตว์
ไม่ถ้าสองไอ้ที่คลิปอันเดียวนี้ได้ปะ
โอ้โดนดูดมาลาโดนดูดมาลาโดนดูดมาลาเพื่อน
ฉีดไว้ฉีดมันไว้ฉีดใครก็ได้
ดูดมาลาโดนดูดมาลาโดนดูดมาลาเออเฮีย
ไม่เด็กก้อนเด็กก้อนเด็กก้อน
เดี๋ยวก้อนอยู่เดี๋ยวก้อนอยู่ตอน
สวย
หลายยาหลายยาตันตันก็มีตันเออ
แบบว่าช่วย
สวยพ่อสวยแม่เงี้ยปากไอ้ควายที่หลังมึงเอาเมาส์กูไปเล่นนี่เฮียกูไปต่อคอมเล่นอีกเครื่องนึงไอ้สัตว์แล้วก็เปิดรหัสกูไอ้เฮีย พูดมากจังเลยสัตว์
เฮ้ยปวดท้องเลย เฮ้ยขอโทษ
เหมือนเก่งไงเฮียยัดแม่
ไอ้ไม่อยาก ไม่ได้
เว้ย
อย่า
เจมส์ เจมส์
เหมือนเก่งไงเด็กเฮียไอ้สัตว์
เออไอ้ไอ้เจ
ไอ้ไม่
ไป
พยายามควบคุม
เจม
ไม่อย่าไอ้ไม่กูตีนดีแม่กูตีน
ชีวิตเว้ย
ไปไอเด็กเฮียไปไป
มายามายา
ไอ้ยี่ด่าไม่ได้ไอ้เหี้ยไปที่ด่าไม่ได้เลยนะเย็ดแม่เอ้า
ไกลตีน ไปไปไกลตีนไป
มึงจะออกทำไม
ไปไกลตีนไอเด็กเฮีย
มึงจะออกกับเหี้ยอะไรกูจะด่ามึงไม่ได้เลยมั้งไอ้สัตว์เย็ดแม่
ไปไปไกลตีนแล้วก็ไม่ต้องเรียกกูอีกนะไปไปไป
เอ้า
โอ้
เหี้ยอะไร วะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยแล้วหมดซิกซีแล้วไอ้เหี้ยหมดซิกซีแล้วทุกคน ไปรอดู
ไปเล่นเอาเค้กอ่ะโอ้ยเหี้ยแพ้แล้วไอ้เหี้ยใช่ไหม
โอ้ยไอ้เหี้ยมีสตันอยู่
มีตา
กูไงไอ้เหี้ย
แพ้
คนเดียวเอง
แมงนัดไอ้สัตว์
แพ้แล้วจนแม่กูว่าแกนแม่งทุบพื้นแน่เลยไอ้เหี้ยตั้มโอ้ยฮัตก้ามา
วิรอด อีใบอย่างแบ
มาแล้วใส่มือเขียวโอ้โหเหี้ยอยู่เยอะไอ้สัตว์
อ๋อ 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 อ๋อ
เอาแล้วปล่อยกลางเลยนะไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเออ
ดูมันสู้ไม่ได้ไม่เข้าป่าเลยแบบ
อย่ามาอยู่กู ไอ้ตาช่วยด้วย โอ้ อย่าโดนไป ได้ตีก่อนตายอายุ
บิงติด
เล่นรอแพ้ไอ้เหี้ย
เหี้ยเพิ่งได้บิงไงสัตว์เอ้ยคุยมิดเลนเพิ่งได้บิง
เพิ่งได้บีไม่กันอะ
ไอ้เกียวสองดีจัดแม่
คอมโบตัวเดียวใช่ เอาออฟเลนสว่างออฟเลนหนึ่งตัว
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยเห็นเขาบ้าน
โอ้ยเหี้ย
ซันเดอร์มึงกับต้าซันเดอร์มึงกับเพื่อน
มันช่วยว่ะ โอ้
เอ้า ตา
ไอ้เหี้ยโดนบิง
ทำไมเป็นงั้นล่ะลูก
กูไม่ได้ฟาร์มเลยเฮียนี่ฟาร์มหมดเลยสัตว์
สีไปเลย ตายไปมันรีบตายอะ ติดไอ้เหี้ยติดไอ้เหี้ยติดไอ้เหี้ยสตันในท่า ไปไม่ได้ไอ้เหี้ย ไปลอง ไปโดดเข้าได้เหี้ย
โอ้กูแตกกูได้เชียนี่แล้วมาไอ้สัตว์
สวย
เฮ้ยเฮียกูแตกก็ยังมีคนวับมาแต่กระโหลกวับมา ระวังระวัง
เฮ้ยครับอ่ะ
โอ้ตาถอยตาตาโดดหนีตาตาบิงตาบิงโอ้โหบิงไม่ทันละ
เอา เอา เอามันตายได้ไงอ่ะอ๋อมันโดนงูกู
ขอมไม่รีเจนนี่
ไอ้ตาข้างหน้ามีคน
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้เล่นตาตาลอยโค
6 วิ6 วิ6 วิดูรอดูเลยแตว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 
ตาตากูโดนกูโดน
ไอ้คูสลา
โอ้โห
โอ้โหจะแม่โดนเช็ดพอเลยโอ้โห
โอ้โหแล้วไม่ตีต่อ
แพ้แล้วไม่หลบไปไอ้ควายยัดแม่
ไม่ไหวละต้องตีทิ้งแม่งเลยเยอะ ตัวใหญ่มันตัวใหญ่
ใหญ่ยัดแม่ ยัดแม่มันเด้กู เฮ้ยช่วยหน่อย
ไม่มีเหี้ยอะไร
พ่อมึงพ่อมึง พ่อมึง แต่ไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยหมอยไอ้เหี้ยนี่ไม่ตายมานานหมดแล้วต้า
กูตายไฟร้อนสัตว์
โอ้ยโอ้โหจีจีแพ้เลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แม่เพียวหนึ่งบัญชีเลย ตาคม
ตาคนแบกเลยตายโคตรสวย สวยไปเอามาให้ไปเอาให้ไปเอาให้ไป
แหมไอ้เหี้ย
อุ้ย ไอ้คู่สแล
ตาคมสวยตาหมาตาหมาตามังตามัง
สวย
สวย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  สวยสวยสวยตามัง
ตันอีกตาตัน
ตามัง ตามัง
เออ
อ้าวแพ้ควายตาวัน
แล้วมันผลักไปข้างบน เออสวยทันเดอร์
สวย ทันเดอร์สวย ตาวันตาคีบตา กูโดนทลายดาบไปแล้วเพื่อน